ม เป็นเฮือนไฟก็ออกมาเนี่ย โอ้เห็นยังกินเพลได้ไหม
ยัง
อืม
ต้มไข่หน่วยหนึ่ง
<laughs> ขอถ่ายหูเพื่อนหน่อยเด้อ อืม เห็นนี่ <laughs> เบิ่งงานขึ้นไปเบิ่งทั้งเพื่อนก่อน นี่ หูปส่งเนาะเป็นเฮือนใหม่ แบบโบราณ อายุหลายปีเลยเนาะเฮือนนี่เนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน พบพ้อกันกับสองวอกกี้อีกแล้วมื้อนี้กะ วอกกี้พามาเบิ่งสิพามาเบิ่ง เออสิพาพี่น้องมาเบิ่งแบบ บ้านเรือนของคนลาวเนาะตามชนบทนี่แหละหรือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวลาวในชนบทพี่น้อง พามาเบิ่งบ้านเรือนให้เจ้าเนาะว่าจะเป็นแนวใด ตอนนี้เฮาก็อยู่หน้าหมู่บ้านสิพาย่างเบิ่งเนาะ ไป โอ้ แดด มันบ่ได้สั่นที่นี่นี่ติ
ยังอยู่
เออ
ปฏิสันก็ย้อนมึงเซ็ตน่ะ
<laughs> บ้านนี่อยู่อยู่ใกล้ๆกับบ้านบ่าวกีเนาะบ่ได้ไกลปานใด
จักกิโล
สองสามกิโล
โอ้
<laughs> เหล่าเขาเขาเจ้าพี่น้อง
อืม แบบ
เออ
ทรงเดิมแล้วเนาะ
แบบ ชนบทเนาะ
อืม
แต่ว่าหมู่บ้านอยู่ชนบท เป็นบ้านเก่าหลังเดิม <laughs> เฮ็ดหยังแม่เฒ่า <laughs>
เออ
เหลาเขาจะขาดกิน
โอ้ยรุ่น นี่รุ่นแป้นรุ่นเก่าได้รุ่น
เออ กกกกใหม่
เออ
กก มีแต่เหล่าเขาอยู่ทางเขาว่า
ต่างเนาะบางบ้านเอาเราเข้าไปทางหลังเนาะนี่เราเข้าไปทางหน้า
อย่างดอกเบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้เลี้ยงหมูไว้เต็มเหล่าได้ไหม
สองตัวตี บ่ถึงกับเต็ม
ครับเป็นเลย เออเหล่าเขาเข้าใจนี่เฮ็ดเนี่ยนี่เนาะ
เข้าวขี้ควายมามัดกับต้มกระทะ
อืม เรือนชานเป็นแบบเป็นแบบไม้แบบอิหยังเนาะ เช็ดหมอหน่อยตัวน่ะ
คือมึงไปยังไงแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนหมอหน่อยตัวน่ะปากกด <laughs> โอ้เฮือนนี่คักเลย
แต่ว่าคนเป็นเข้าคนมือเลย อย่างนี้โอ่ง
โอ้เฮือน เฮือนแบบ
ยังมีอะไรไปโอ่งกันเลย
ดั้งเดิม
โอ่งเพื่อนกูตะกี้มีอะไรแบบ
แม่นบ่
อืมได้ก่อน
อืม
โอ้ ปะเราใส่หนึ่งครั้ง
เป็นเฮือนเฮือนลาวแบบเออเฮือนลาวทรงทรงโบราณเนาะ
มือไม่ได้ปิ่งนะพี่
ฮะ
ว่าปิ่งแล้ว
เอองาม
ส่วน
อายุ อายุหกสิบกว่าปีห้าสิบปีแล้วเฮือนหลังนี้
ถ้าช่วงเป็นที่ที่แน่นี่ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้
เออ
ไฮไลท์ตามนี้
เออคักๆโอ้ยถ่ายเอาเราสานหวดก่อน อืม สานหวดพร้อม
อืม อัน
ขายขายหน่วยเท่าใดแม่
ขายหน่วยห้าพันห้า ขอบพอ
โอ้
อันบ่ได้ขอบแน่นี่ก็หน่วยสามพันขาย
อืม
ขอบแบบหน่วยห้าพันห้า
หน่วยห้าพันเนาะ
เออ
ห้าพันก็เงินไทยก็เท่าใดวะยี่สิบบาท
สาบาท
เออยี่สิบบาท เขาเจ้าสานแต่หวดบ่อยู่ในบ้าน
เออสานแต่หวด บ่บ่บ่ได้สานกะทิมีแต่หวด
อืม
สานหวดเปีย
อยากก็ลุกมาเปลี่ยน
เปียขอบมัน เปียแล้วก็หยิบใส่
อืม
เฮ็ดปืนเฮ็ดหยังออกมานะ
ขอบอืมขอบใส่หวด
อยู่แบบ ชีวิตดั้งเดิมอีหลีเนาะพี่น้อง บ่าวกี้บ่ได้ค่อยเข้ามาจักเทื่อเนาะบ้านแถวนี้ เบิ่งบ้านเรือนเขาเจ้า เป็นบ้านไม้เก่าๆเนาะ หลังเก่าๆ ทางหลังก็เป็นภู อยู่แบบเรียบง่ายอีหลีพี่น้อง มีแต่เรือนไม้เก่าๆนะ เบิ่งเรือนแต่ละหลัง เรือนไม้มีแต่อายุประมาณสี่ห้าสิบปีขึ้นเมือพี่น้อง
เดี๋ยวใหม่ก็ได้มั้ง
ย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งนำกันเนาะ บ้านเรือนเขาเจ้า ไปเบิ่งเขาเจ้าสานหวดก่อน นี่ อยู่บ้านมีแต่สานหวดเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น มีแต่สานหวด หัตถกรรมจักสาน
เออ มีแต่หวดบ่บ่มีแนวอื่นบ่
มีแต่หวด มีแต่หวดกระดงบ่มีกระเวียนบ่มีกระบุงบ่มีมีแต่หวดกระตาของไปซั่นแหละ
อืม
กระตากับของ
ห้าพันบ่
หน่วยหนึ่งห้าพัน
หน่วยหนึ่งเออหน่วยหนึ่งห้าพัน
ขอบแล้วหน่วยหนึ่งห้าพันถ้าบ่ขอบหน่วยหนึ่งสามพัน
เออ
เป็นจิ ตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ่นแหละนี่
อืม
ขอบสู่ลูกสู่หลานพุ่นแหละ หัตถกรรมจักสานไม้ปอง
บ่ค่อยได้มีเลยแบบนี้
อืม
บ่ค่อยได้เห็นนะ เรือนนี่เอาผ้าแอ้ม สานไม้ไผ่ เออ เรือนนี้งามเว้ย คักคัก นี่มีแต่เขาเจ้าสาน หวดสานกระติบ มีแต่เรือนไม้หลายอีหลี จะได้เฮ็ดอิหยังอยู่ โอ้ยพ้อคนรู้จัก ให้เบิ่งเรือนไม้เด้อทุกคนเนาะ มีแต่เรือนไม้หลายอีหลี ขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนไป โอ้พอดีพอคนหูจักพอดีเนาะ เดี๋ยวนี้ <laughs> เบิ่งย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนก่อน นี่ หูปทรงเนาะเป็นเฮือนใหม่ แบบโบราณ อายุหลายปีเลยเนาะเฮือนนี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง เป็นแบบทรงเก่าโบราณอีหลี เป็นเฮือนห้องเดียวแล้วนะ นี่ คักๆแบบนี้ หลังนั้นเอาผ้าแอม <laughs> ย่างเลาะเบิ่งเลย อืม อยู่แบบเรียบง่ายดีเนาะพี่น้องก็จะอยู่ที่ กินก็กินน้ำค่ำเนาะ บ่ได้พาไปเบิ่งบ่อนน้ำค่ำซ้ำเนาะ นี่ อันนี้เป็นเฮือนเฮือนใหญ่ที่เขาเจ้านอนเนาะแต่นี่เป็นเฮือนไฟ หรือว่าเฮือนครัวนั่นเอง จะต่อออกมาแบบนี้ เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้น จักสานเนาะส่วนหลาย เดี๋ยวบ่าวกี้สิพาย่าง เลาะให้ทั่ว ให้เขาเจ้าพาไปก่อนพี่น้อง <laughs>
ท้ายที่ห้อง
ให้คนในบ้านเพิ่นพาย่างกันเนาะ เฮือนซานบ้านช่อง เอาผ้าแอมนี่นะ นี่ซานหัวดีเลย
โอ้ยหวานข้างหัวเด้อ
<laughs> บ้านซานหัว
อืม
อ๋อ
ปากช้างหัวถูก
<laughs>
เฮ็ดน้ำเฮ็ดกระหัว หัวนกกุกกะ
ขอถ่ายรูปเพื่อนในเด้อแม่ใหญ่
อืม ถ่ายงามสุดแค่เรื่อง
<laughs> เหมือนก็งามได้เนี่ยนี่ฮัน
ใช้สิอยู่คือเฮา
<laughs>
หายากแล้ว
โอ้เจ้ากระซานเป็นบ่นี่แม่เฒ่า
อืม เอ้ยโอ้ตกบ่งามนะ
ยังเห็นหุ่งอยู่เนาะ
อืม ก็ว่าเฮ็ดคือก็เห็นว่าเห็นจักหัวกำอีกแล้ว
<laughs> ใส่น้ำอยู่ใส่นี่แม่เฒ่า
งามโอมลูก
น้ำโฟมบ่
เออสวน
เออ น้ำค่ำ
เพื่อไปเสือ
อยู่ใส่ค่ำอยู่บ้านไหน
คือแล้วก็ไม่
หลังโรงเรียนน่าจะหก
เออ
อยู่ว่าไหนล่ะ
บ้านซ่อน
โอ้
โดย มาหารอถ่ายหูเพื่อน
อืมโอ้ย
<laughs>
ใจก็งามแล้วเหือนแม่
บ้านนี้เมียมีแต่ อันเฮือนใหม่ได้
อืม
บ้านข่อยบ่ค่อยมีเฮือนใหม่นะมีแต่เฮือนก่อ เลยมาหาหล่อถ่ายเอาแถวนี้
อืม บ่อึดเฮือนใหม่ล่ะเฮา
อืม
หลาย
โอ้โปม โปมน้ำเขาเจ้า ส่วนหลายมีแต่ผู้เฒ่าอยู่เนาะพี่น้อง อยู่นำบ้านนำเมืองอยู่ พายางดอกไป สิสุดบ้านได้แหละ
เอาทมเมื่อแล้วบ่ เอากระทมเหรอ
ฮะ
เอาทมมันเมื่อแล้วบ่
เออเห็นอยู่ได้เมื่อกี้นี่ตอนขี่รถเข้ามาทำอิฐเห็นอยู่ โอ้งามพี่น้องเอ้ยเฮือนนัง พาแอมเนาะพาไม้ไผ่บ่
ใช่
เออพาไม้ไผ่ เฮือนไผสัตว์ทางนี้
กล้วยเลย
อืม พาไม้ไผ่ เฮ็ดหยังครับ เฮ็ดหยัง <laughs> เมื่อเฮือนใส่เฮือนตัว <laughs> นี่แหละว่าสิมาเฮือนบอลเขาเจ้าม้างออกนี่แหละ
ไอ้เป็นไฟ
เออ
อย่างมาเอาเลย
มาว่าพอแต่เฮือนนั่งนั้นดอกขึ้นเฮือนนั่งนั้นเราว่าขึ้นมายังนะวะ <laughs> เฮ้บ่แม่นเฮือนอันนั้นวะ สุดแล้วบัดนี้สุดบ้านนะ เออ สุดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หมู่บ้านแบบ พิถีชีวิต ชาวบ้านอีดีเนาะ แบบอยู่แบบดั้งเดิมนะนะ มันบ่ค่อยมีละแบบนี้
เรื่องห้าหลังเริ่ม
อ่าอยู่แบบดั้งเดิม เพราะว่า
ไม่ได้หลังเลย
ไปดิย่างไปเบิ่งหั่น ส่วนหลายเป็นเฮือนไม้ ผ้าส้มผ้าส้มเออ ผ้าส้มเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่เป็นเฮือนใหม่เฮือนใหม่เนี่ยนี่ โอ้ นี่เฮือนไฟเขาเจ้าก็สิก่อออกมาแค่นี้เนาะ อืม เป็นเฮือนไฟก่อออกมาเนี่ย โอ้เห็นหยังกินเพลได้ไหม
ยัง
อืม
ต้มไข่หน่วยหนึ่ง
<laughs>
ยัง
ขอถ่ายหูเพื่อนหน่อยเด้อ อืม หูทรงโบราณนี่ดีเนาะเฮือนนี่ แล้วก็สานหัวดีวะเนี่ย เออสานหัวดิ มีแต่สานหัวเนาะอยู่บ้านนี่ เขาอยากว่าถูกถูกหลังคาเฮือน
บ่ว่าเราโทร
บ่ <laughs> เออเนาะเฮือนเขาเจ้าส่วนหลายเนาะถ้าเป็นเฮือนใหม่ เขาสิยกยกอันนั้นเนาะแบบตีนเสาหั่นน่ะใส่ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นอันนั้นเป็นตีนเสาปูนตะกี้แม่นขี้หินเนาะ แม่นเขาจะใส่ขี้หินห้อง มาบัดนี้เปลี่ยนมาเป็น ตีนเสาเป็นปูน เอามีโอกาสอยากมาเฮ็ดอยู่ ก็ สิปิดส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องพามาเลาะมาชมเบิ่งเนาะ แบบบ้านเรือนแบบสมัยโบราณเนาะสมัยแต่กี้แต่ก่อนว่าซั่นซะ เป็นเรือนชานดั้งเดิมของ ชาวลาวเราเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิปิดเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าบ่าวกี้สิ พาไป อ่าเบิ่งอยู่ไสแหน่เนาะแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนลาวก็แล้วกัน ถ้าท่านมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวกี้ก็แล้วกัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอขอบใจ